เออไม่ได้ไลฟ์หลังจากแผ่นดินไหวเลยปะ ใช่ไหม <laughs> อยากเล่าตอนแผ่นดินไหว ตอนนั้นอยู่คนเดียวทุกคนแบบอยู่บ้าน ตอนนั้นคือฉันอยู่คนเดียวใช่ไหม เออนานจังทำไมรู้สึกใช่ไหมมันก็ต้องนานมาก คือตอนนั้นอยู่คนเดียวแล้วเหมือนแบบพี่ชายเพิ่งออกไปข้างนอก แล้วเราอ่ะก็สั่งข้าวมากินที่ห้องใช่ไหม แล้วทีเนี้ย ฉันไม่ได้ไปเอ้ยมารีน <laughs> ฉันมารีนไม่ได้ไปยูเนียนเพราะว่าวันนั้น ใช่มันยังไม่ถึงคิวมารีนใช่ไหมก็เลยอยู่ห้อง แล้วก็สั่งของมากินร้านอาหารร้านหนึ่งซึ่งเราชอบมากแล้วเราก็สั่งมากินปุ๊บ กินไปสักพักแล้วเราก็ปกติแล้วเราก็ต้องดูการ์ตูนไปด้วยก็คือโคนัน แล้วคือเข้าใจปะ โคนันตอนนั้นดูตอนอะไรจะไม่ได้เลยอะแบบ คือดูโคนันอยู่อะโคนันแบบคดีเลยฆาตกรรมเลยอะฆาตกรรมแบบ ห้องปิดตายด้วยมั้งเหมือนจะห้องปิดตายอะเออ ฆาตกรรมห้องปิดตายในห้องใครกลัวบ้างไหมเนี่ยไม่ต้องน่ากลัวหรอกไม่มีอะไรน่ากลัวเราก็ดูไปด้วยกินข้าวไปด้วยใช่ไหม อยู่สูงด้วยอยู่สูงด้วยประเด็นคือหนูอยู่สูงไง แล้วดูโคนันกำลังนั่งแบบ เริ่มละนั่งดูบนโต๊ะแล้วก็แบบเอาโต๊ะมากางแล้วก็แบบเอาเปิด iPad วางบนโต๊ะนั่งดูเรียบร้อยจัดโต๊ะกินข้าวเรียบร้อยนั่งกิน เริ่มเฮ้ยเฮ้ยเป็นไรอ่ะเฮ้ยแบบมันเหมือนเอาจริงๆความรู้สึกมันเหมือนแบบว่าจะวูบจริงๆอ่ะ ใช่เพราะว่าอยู่สูงอยู่สูงมาก เลยแบบเหมือนจะวูบอะแบบเฮ้ยตอนแรกคิดว่าแบบดูการ์ตูนเยอะไปหรือเปล่าตอนกินข้าวอะไรเงี้ยก็รู้สึกผิดกับตัวเองแต่ว่าเฮ้ยเราก็ไม่อ่ะเราก็แบบจะดูอ่ะคือถึงแบบจะวูบแล้วอ่ะก็จะดูอ่ะ แล้วอยู่ห้องคนเดียวปิดห้องปิดประตูห้องอะไรเงี้ยแล้วแบบอยู่ห้องคนเดียวเลยพี่ชายเพิ่งออกเลยเพิ่งแบบไปธุระเลยแล้วเราก็แบบอยู่คนเดียว แล้วก็เอ้ยจะวูบว่ะสักพักเสร็จตอนแรกเซๆก็เฮ้ยตอนแรกช็อกก่อนว่าเป็นอะไรอ่ะ คือดูคนนั้นแล้วมันหลอนหรอหรือยังไง ก็ <laughs> แต่ว่ากินต่อวะ แล้วก็กินต่อเสร็จแล้วแล้วก็แบบเฮ้ยสักพักเริ่มแบบ เหมือนตัวมันจะล้มไปเลยแล้วใช่ไหมเราก็ไม่ได้สนใจเราก็ไม่ได้แคร์อะไรเราก็จะลุกขึ้นมานั่งให้ได้สักพักเริ่มละ เริ่มแบบมีเสียงของแบบตุ๊ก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 เริ่มแบบผนังมันเริ่มแบบ มีเสียงอะแบบกึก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 อะไรเงี้ยเราก็แบบ เราก็ตกใจแล้วก็แบบช็อกไปก็แบบนึกว่าแบบ ใครมันเจาะพื้น <laughs> คือถ้าเกิดอยู่คนเดียวแล้วแบบไม่โทรหาแม่คือน่าจะไม่รอดแล้วอะ ถ้ายังคิดว่าแบบใครมันเจาะพื้นวะแล้วแบบ เฮ้ยมันเจาะแล้วมันสั่นทั้งตึกขนาดนี้เลยเหรอ ตอนแรกนึกว่าสั่นนึกว่าเป็นแค่ตึกตัวเองทีเนี้ย ไม่ลง จะไม่ลงข้างล่างจะ คือการเอาตัวรอดเป็นศูนย์มากเลยรู้จากเหตุการณ์นี้เลยว่าแบบ เราอะได้ยินเสียงของมันเริ่มสั่นแล้วใช่ไหมแบบตึ้งตึ้งตึ้งแบบว่าเหมือนแบบประตูมันเริ่มสั่นอะไรเงี้ยทุกอย่างแบบมีเสียง ข้างหน้าทางเดินก็แบบมีเสียงกึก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 แบบเหมือนจะถล่มอะ แล้วเราก็แบบเปิดประตูเข้าไปดูหนูก็เปิดหน้าต่างลมมาตีก็ไม่ใช่จะมาเดินออกไปข้างนอกเฮ้ยยืนเริ่มไม่ได้ทีเนี้ยกลัว แต่วางข้าวแล้วมาถึงแบบไม่ได้ถือข้าวมาด้วยก็วางไว้ไม่ได้กินออก แล้วเราก็เลยกดโทรหาแม่ สายแรกเอ้ยสายแรกโทรหาพ่อตื่นแล้วก็พ่อมันเป็นอะไรแล้วคือตอนนั้นเหมือนแบบ เหมือนตึกจะถล่มแล้วเหมือนแบบมันสั่นไม่ไหวแล้วแต่ว่าไม่ลงนะ แล้วอยู่สูงด้วยแล้วไม่ลงนะ ถืออย่างเงี้ยแล้วก็ตืดกดโทรหาพ่อแล้วก็เฮ้ยไม่ออกไม่ออกพ่อไม่รับสายเพราะเหมือนพ่อก็น่าจะแบบ มันก็แผ่นดินไหวทุกที่ใช่ป่ะมันก็ต้องแบบอพยพหนีก่อนแต่ เป็นใครทำไมไม่หนี ไหวนานด้วยก็หนูอยู่บนนั้นนานเลยหนูอยู่จนแบบ มันไหวแบบรอบแรกก่อนแล้วมันก็จะมีรอบสองแบบนิดนึงใช่ไหมคือจนรอบแรกหยุดอะแล้วค่อยลง <laughs> เราก็ไม่พ่อไม่รับสายเราก็แบบเราก็ไม่ลงเราก็แบบไม่ยอม <laughs> ทำไมพ่อไม่รับสายหนู กดโทรหาแม่ <laughs> กดโทรหาแม่แม่ไม่รับสายแล้วก็แบบเริ่มไม่ไหวแล้วเพราะแบบรู้สึกเริ่มจะยืนไม่ได้แล้วก็เลยหยิบกุญแจหยิบเปิดห้องแล้วไขห้อง แต่ว่าเราหยิบของไปก่อนไม่ใช่ของกินเฮ้ยทำไมตอนนั้นไม่หยิบของกินไปก็รู้สึก ภูมิใจกับตัวเองมากที่ ไม่ได้หยิบของกินไป คือคิดอยู่ว่าจะหยิบอะไรแล้วลงไปข้างล่างดีแต่ว่าเอ้ยตอนแรกก็ไปเก็บข้าวด้วยนะประเด็น หนูเก็บข้าวใส่ถุงด้วยนะแบบเก็บดีๆอะแบบเฮ้ยข้าวเราแล้วก็รีบแบบกินยังไม่หมดเลยอะทุกคนเข้าใจปะกินไปนิดเดียวเองอะแล้วเราสั่งมาแล้วสองอย่างอะแล้วเรากินไปแบบ กินไปนิดเดียวอะแล้วแบบมันเสียดายมากๆเลยอะ แล้วก็แบบหยิบเอาข้าวเก็บใส่ถุงปึ้งปึ้งเก็บใส่ถุงแล้วมัด แล้วก็แบบคิดว่าต้องเอาอะไรไปเราก็เลยแบบหยิบ iPad หยิบมือถือสองอย่างพอเดี๋ยวจะเยอะเดี๋ยวมันจะ ลงไปไม่ได้ <laughs> ไม่ได้หยิบข้าวไปไม่ได้หยิบข้าววางข้าวไปตรงนั้นเธอก็รีบวิ่งออกไปโทรสายที่3พ่อรับพ่อก็บอกลงมาข้างล่างลงมาข้างล่างอ๋อตอนแรกจะลงลิฟต์ด้วย คือเอาตัวรอดเป็นศูนย์ติดลบมากๆเลยอะคือมันไม่เข้าใจอะว่าแบบมัน คือมันไม่รู้ว่าแผ่นดินไหวอะเข้าใจป่ะคือใครมันจะไปคิดอะว่าแบบประเทศไทยนะเว้ยกรุงเทพนะเว้ยมันจะแผ่นดินไหวอะทุกคนเข้าใจป่ะ นั่นแหละ เฮ้ยตอนนั้นมันไม่ฮานะตอนนั้นมันน่ากลัวนะอยู่คนเดียวอะเข้าใจป่ะ แล้วเราก็แบบออกไปหน้าลิฟต์แล้วก็แบบ พ่อก็บอกลงมาแล้วก็แบบกดลิฟต์พ่อมันกดลิฟต์ไม่ได้ มันกดลิฟต์ไม่ได้พ่อบอกลงมาแล้วก็อ๋อบันไดหนีไฟนี่นึกได้อ๋อบันไดหนีไฟแล้วก็แบบเหมือนมีแบบ คนอื่นเขาออกมาจากห้องแล้วเขาก็งงๆแล้วแบบเราก็แบบบอกตามเรามาเอ้ย ดูแบบเป็นคนเก่งกล้าหาญปะตอนนั้นจะร้องไห้แล้วแบบแล้วก็อ๋อตามมาตามมาตามมาแบบมันได้หนีไฟตามมาตามมาแล้วก็วิ่งลงเปิดแล้วก็วิ่งลงวิ่งลงแบบแล้วแบบวนๆเยอะมากทุกคนเข้าใจปะ คือมันสูงอะแล้วแบบ วนเยอะมาก แล้วก็แบบสงสารแบบคนที่มีอายุใช่ไหมหนูก็เลยแบบ ไปช่วยเขาตอนลงอะไรเงี้ยแบบ คือเราก็แบบคือมันใกล้จะถึงแล้วเราก็ไปเจอเขาชั้นล่างๆแล้วก็เลยแบบ เราก็กลัวนะแต่เราก็ช่วยเขาลงไปข้างล่าง เสร็จแล้วเสร็จปุ๊บหนูก็วิ่งออกมาข้างหน้าตึก คือแบบมนุษย์เยอะมาก มนุษย์แบบน่ากลัวเหมือนหนังซอมบี้อ่ะทุกคนเขาเคยเห็นปะ ทุกคนก็น่าจะเจอเหตุการณ์เดียวกันนั่นแหละคือมันเหมือนหนังซอมบี้อ่ะแล้วหนูอ่ะ ก็เอา iPad มาใช่นี่แหละคือสิ่งที่สำคัญ บ้าให้เขาขี่หลังน่าจะลงไม่ถึงอ่ะ <laughs> ให้เขาเฮ้ยแล้วแบบเขาจะว่าเราก็แบบอุ๊ยโคนันเลยเนี่ยพล็อตหนังโคนันเลยรอโคนันมาเลยคือพอลงมาถึงพื้นนะมันก็แบบ โคนันอะ ยังไงก็โคนันอะ ยังไงก็ เป็นนักสืบไปยังไงก็แบบเก่งอะรู้สึกอะ เออ จริงยิ่งวันหนังจริงแล้วแบบช็อกมากแล้วข้าว <laughs> ยังอยู่ดีก็เก็บไปแล้วดีๆอะไรเงี้ย ดีนะล็อกห้องฉลาดไง เอาตัวรอดนี่เป็น หืมบวกพันเลยเนี่ย skill นี้ คนเยอะคนเยอะ คือเบียวเลยตอนนั้นคือเบียวเบียวโคนันกลัวเลยกลัวโคนันเลยแต่ก็ยังดูอยู่ ข้าวไม่บูดแต่ว่าแบบหลังจากนั้นมันก็ยังเข้าไม่ได้ใช่ป่ะเราก็ต้องแบบแต่ว่าเราก็ต้องขึ้นไปเพราะว่าแบบ ตอนแรกอ่ะ ก็คิดว่าแบบ อ้าวแย่ละ เราจะต้องไปซ้อม ทีเนี้ย หน้าเราก็สดเลยเป็นแบบ เป็นปลาสดเลยทีเนี้ย เราก็ต้องแบบเอาเสื้อผ้าหรือเปล่าเพราะตอนนั้นก็ยังใส่ชุดแบบอยู่บ้านอยู่อะไรเงี้ยเราต้องขึ้นไปทุกคน ขึ้นไปเอาของ ใช่หลังจากนั้นขึ้นไปเอาของ แล้วพอเราขึ้นไปเอาก็แบบ เขาบอก10 นาทีจะให้แบบ ใช่หนูก็เอาข้าวมาด้วยตอนขึ้นไปเอา <laughs> แบบเอาของมาเยอะมากอะแบบเยอะมากๆแบบเสื้อผ้าเยอะมากๆ ไม่ได้ขึ้นลิฟต์เดินจ้ะ เหนื่อยอะเกือบขิดอะเดินอะ ห้องล้าวห้องล้าว ล้าวอยู่ล้าวอยู่ มีล้าวงับ ก็ไม่รู้ตอนนี้มันปนไปหมดแล้วหนูอ่ะ เฮ้ยแล้วก็อะไรนะ แล้วก็แบบเหมือนอีกวันหนึ่งสั่งข้าวร้านนี้มากินใช่ป่ะแล้วหลอนเลยกินข้าวร้านนี้แล้วหลอนเลยอ่ะแบบ แล้วเหมือนตอนนั้นแบบอะไรอ่ะสั่งข้าวร้านนี้มาแล้วแบบ จำไม่ได้มันเกิดอะไรขึ้นแล้วหนูรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมตอนกินข้าวร้านนี้แล้วเป็นอย่างนี้อีกแล้ว จนขอนึกนึงวันนั้นกินข้าวร้านนี้แล้วมันทำไมนะ กินข้าวร้านนี้แล้วเหมือน มันเกิดอะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้เหมือนกัน นั่นแหละ เออ แต่ก็ยังดูโคนันอยู่ทุกครั้งที่กินข้าว ก็เลยคิดว่าเออหรือร้านนี้เป็นอาถรรพ์อะไรแต่ก็ยังกินอยู่แต่ตอนนี้กินแล้วไม่เป็นแหละ เฮ้ยเอาตรงๆหลังจากที่แผ่นดินไหวคือมึนอยู่หลายวันนะ แบบเพราะเราอยู่สูงแล้วแบบอยู่นานอยู่นานจนแผ่นดินไหวรอบแรกเสร็จอะ ยืนอยู่บนนั้นอะโยกไปจะล้มก็ไม่ลงอะอยู่นั่นอะ เฮ้ยแต่รู้สึกหลอนหลอนอยู่นะเวลากลับห้องไปแล้วแบบมองแบบ ภาพมันน่ากลัวมากแล้วแบบ ปิดไฟมืดๆไม่ได้เปิดไฟสว่างๆแล้วแบบ อยู่บนนั้นรู้สึกเวียนหัวอยู่นิดนึง แต่ไม่เป็นแล้ว ตอนนี้หายแล้วมั้ง มั้ง เฮ้ยตอนนี้ก็ยังไม่หายรู้สึกแบบ เฮ้ยบ้าหายแล้วดิหายแล้ว จริงโอ้โห19ชั้น พอๆกันเลยพี่ ใช่ ตอนนี้ก็ยังแอบมึนโอเคตอนนั้นก็เหมือนกันยังแอบมึนๆอยู่ ใช่ใช่ใช่ นั่นแหละ ตอนนี้ก็ยังดูโคนันทุกวันอยู่ เพราะชอบมาก <laughs> ที่จริงอยากเปิดดูโคนันต่อมากดูไม่จบเลย